ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนอนุบาลภูเวียงค่ะ โรงเรียนอนุบาลภูเวียงเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ขอนำเสนอการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา เพื่อขอรับรางวัลดวงดาวแห่งคุณภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนอนุบาลภูเวียง กำหนดมาตรฐานการศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการศึกษา วิเคราะห์สภาพแวดล้อม และประเมินบริบทต่างๆของสถานศึกษาย้อนหลัง สาม ปี โดยกำหนดเป้าหมายความสำเร็จ ตามมาตรฐานการศึกษาให้ครอบคลุมและสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษานำเสนอร่างมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายตรวจสอบ ทบทวน แล้วเสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลภูเวียง พิจารณาให้ความเห็นชอบและประกาศใช้ สอง จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนอนุบาลภูเวียง จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาสองประเภท ได้แก่ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในช่วงระยะเวลา สาม ปี และแผนปฏิบัติการประจำปี ให้มีความสอดคล้องกับมาตรฐานของการประกันคุณภาพภายใน วิเคราะห์และประเมินศักยภาพของสถานศึกษา เพื่อนำมากำหนดทิศทางการจัดการศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ ไปสู่การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สาม ดำเนินการตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนอนุบาลภูเวียง ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ตามแผนงานโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี พัฒนาระบบงานประกันคุณภาพการศึกษาโดยใช้มั่นใจโมเดล กำหนดปฏิทินการปฏิบัติงาน พัฒนาผู้เรียนระดับห้องเรียน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน พัฒนาครูด้วยกระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน และบริหารจัดการด้วยวัฒนธรรม พี แอล ซี รวมถึงการพัฒนาการปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สี่ ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลภูเวียง แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบการประเมินผล และตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา กำหนดภารกิจ และปฏิทินการดำเนินงาน มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาปีละหนึ่งครั้ง ตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกันในการตัดสิน เพื่อให้ระดับคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายของโรงเรียน ห้า ติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน โรงเรียนอนุบาลภูเวียงมีการติดตามผลการดำเนินงานก่อนระหว่างและหลังการดำเนินงาน โดยแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ทั้งระดับบุคคล และระดับสถานศึกษาปีละหนึ่งครั้ง ได้ข้อมูลเชิงประจักษ์นำไปปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนาบุคลากร และการบริหารจัดการนำไปสู่มาตรฐานการศึกษาตามที่กำหนดไว้ หก จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองตามมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนอนุบาลภูเวียงดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามทิศทางและเป้าหมายที่กำหนดในแผนพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีการศึกษา และจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองประจำปี โดยแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อรวบรวมข้อมูลสารสนเทศเชิงประจักษ์ที่สะท้อนคุณภาพของสถานศึกษา และสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษานำมาเขียนรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนมีผลการประเมินตนเองทั้งในระดับปฐมวัยและระดับขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับดีเลิศทุกมาตรฐาน นำเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษา พิจารณาให้ความเห็นชอบ และประชาสัมพันธ์ผ่านทางกลุ่มไลน์ เพจ เว็บไซต์ของโรงเรียน และวารสารประชาสัมพันธ์ เพื่อเปิดเผยแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน โรงเรียนอนุบาลภูเวียง ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณค่ะ